พามาชมบักบวบป่าใหญ่ค่ะ บวบใหม่ บวบใหม่ค่ะพี่น้อง อันนี้คือบวบใหม่ค่ะ ป่าใหม่นี่ ป่าใหม่ สวยงามมากนะคะ โอ้ งามบักคักแน่ นี่ล่ะ บ่ได้ปลดแล้วก็งอจั่งซี้ล่ะ งามบ่ กำลังย่อยค่ะ กำลังย่อย โอ้ยเนาะ ยากคัก ก็บอกว่าได้ปลด โอ้ค่ะ สวยงามค่ะ สวยงาม ว่าสิบ่งามก็งามอยู่ อุดมสมบูรณ์ ใบมัน มีสองป่านี่เริ่มเป็นโรคแล้วนี่ นี่ค่ะ บวบเป็นโรคนี่เฮ็ดเอายากคัก โอ้ ป่าใหญ่ค่ะ โอ้ เป็นโรคตั้งหัวปีคัก